Exclusive.
จบมาผมก็เป็นทหารราบ
อ่า
นะแล้วก็มาเป็นทหารข่าว
ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นทหารรบพิเศษอยู่หกปี
โอ
ตอน้นี้ผมมาเป็นทหารพัฒนาแล้ว
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมาข้างล่างเนี่ยท่านนายกท่านผบผู้บัญชาการทหารบกท่านรัฐมนตรีกลาโหมให้ลงมามาเพื่อป้องกันไม่ใช่มาปราบปรามคือเวลาออกออกกำลังกายเนี่ยมีเสมอมันอยู่ที่
้ ค่ะ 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 อ๋อเราจะหา
หาเท่านั้นเองคือขอให้ใส่รองเท้าผ้าใบได้ได้ออกกำลังกายแน่นะมันจะยากตอนที่จะเริ่มใส่รองเท้าผ้าใบ
อ๋อ อ๋อ เอาละค่ะ กลับมาช่วง Army Insider วันนี้นะคะ เราคุยกับแม่ทัพอาร์ตแม่ทัพภาคที่สี่กันต่อนะ เอ๊ะ แม่ทัพอาร์ตเป็นคนยังไงหรือ
เป็นคนไทยครับ
อ่า
อืม
ไม่แต่ว่าเป็นคนตลกหรือเปล่า เหมือนนายกบิ๊กตู่เป็นคนตลกหรือเปล่า
อ๋อผมไม่ตลกครับผมนิ่งๆครับ
ละ เป็นอ๋อนิ่งๆอะฮะ
ครับอยู่นิ่งๆครับ
จริงอะ
ไม่ไม่บอกฮะเรื่องนี้ตอนนี้ปล่อยให้งงไว้ก่อนนะ
อ๋อ อ๋อนะคะแต่ว่าได้ยินชื่อเสียงมาชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแม่ทัพอาร์ตเนี่ยน่ารักเป็นคนกันเองติดดิน
ครับ
ติดดินจริง ๆ คือเจอชาวบ้านเนี่ยนั่งกับพื้นเลย
อ๋อ
เห็นว่าตอนน้ำท่วมนี่ไปโอ้โหน้ำอะไรนะชาวบ้านเนี่ยว่าเห็นแม่ทัพมาแล้วน้ำตาคลอเลยยังไงล่ะฮะ
ท่วมที่ดังครับ แมงเข้าตาครับแมงเข้าตาก็เจอครับชาวบ้านก็
อ่ะ
เรียกว่า มันมีความ ตื้นตันเหมือนกันนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาเห็นเราเนี่ย
อ่าฮะ
และเราสามารถทำอะไรให้เขาได้นะแต่ก่อนเนี่ยเห็นแล้วเราก็สั่งแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
นะไม่มีหน้าที่แต่ตอนนี้ที่ผมไปเนี่ยมันมีอำนาจและหน้าที่
ค่ะ
เขาอยากจะได้อะไรเราสามารถสั่งและลูกน้องน้องๆมาช่วยกันทำนะฮะชาวบ้านเขาเต็มใจไม่ว่าจะอะไรก็ตามแล้วตอนนี้ที่ฟื้นฟูไปแล้วเนี่ยเรื่องบ้านช่องใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ผมก็มองก้าวไปอีกว่าตอนนี้ผมจะซื้อซื้อไปแล้วด้วยคือถังแก๊สเครื่องครัวกระทะนะฮะแล้วก็กำลังจะซื้อที่นอนหมอนและก็มุ้งให้นะฮะเพราะว่าที่เข้าไปดูเนี่ยน้ำมันเข้ามาในบ้านเสื้อผ้าพังหมดนะครับ
ค่ะ โอ้โห ไปหมดเลย
ที่นอนหมอนมุ้งนี่สกปรกหมดใช้ไม่ได้นะเสื้อ้ผ้าเราก็ซื้อไปให้แล้วเราไม่รับบริจาคนะฮะ
โอ ค่ะ
เพราะการบริจาคเสื้อผ้าบางคนก็เอาเสื้อเก่าๆอะไรมาแล้วเราซื้อของใหม่ให้นะฮะแล้วก็ให้ชาวบ้านก็ของที่ซื้อนี่ก็คือเงินจากทุกภาคส่วนที่บริจาคมาไม่ใช่เงินของผม
อ่า โอ้ ที่บริจาคมา นั่นเอง โอ
นะครับเพราะเงินผมมีแค่เงินเดือนเหมือนเดิมครับ
้นะคะ อ๋อนะคะแต่ว่าสิ่งที่แม่ทัพอาร์ตทำให้มากกว่านั้นก็คือว่าทำอาหารให้ทานด้วยไม่ใช่คะเห็นไปนี่ทั้งไข่เจียวแบบอะไรปก
นะครับ นะครับ นี่จริงผมทำกับข้าวเก่งนะครับ
ฮะจริงอ่ะ
ทำกับข้าวเก่งนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
จริงนะครับ
อะไรที่เป็นเมนูเด็ดของบิ๊กอาร์ตเลยฮะ ที่แบบทำแล้วอร่อยคนต้อง
ซี่ซี่โครงหมูทอดกระเทียมครับ
โอ้โห ซีดอยากกินขึ้นมาโดยพลันนะฮะโอ้
นะครับ ว่างๆลงมาใหม่นะผมทำให้ร้านนะครับ
โอ้โห วันหลังเนี่ยเอาแล้วไม่เอาวันหลังไม่เอาไข่เจียวเอาซี่โครงหมูเลยนะฮะ
ได้ครับได้
โอ้โหนะคะก็เขาบอกว่าผู้ชายที่เนี่ยฮะทำอาหารเป็นเนี่ยมีเสน่ห์นะฮะอะไรนะฮะเสน่ห์ปลายจวักนะเดี๋ยวนี้สลับกันนะฮะผู้ชาย
เขาบอกมองดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มองดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มองดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์
นั่นแน่
นะ
โอ้โห นี่เป็นไงเป็นคนเรียบร้อยนะเงียบๆนิ่งๆนะคะ
เรียบร้อยครับ นี่ผมถูกบังคับให้มานั่งนะเนี่ยผมจะเตะบอลอยู่เนี่ย
อ๋อ ไม่หรอกดูจากท่านั่งก็รู้นะคะว่ามันเรียบเรียบร้อยนิ่งๆมากเลยนะคะ
เออ เออ อืม
อ่ะแต่ว่าอันนึงก็คือว่าตอนที่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมประชาชนอ่ะโอ้โหพี่วันที่พี่ขึ้นฮอ
ครับ
แล้วก็หย่อนของมาช่วยวันนั้นเนี่ยโอ้โหเห็นเล็กเห็นภาพแล้วความรู้สึกว่าถ้ากระโดดลงไปได้นะบัดนาวตอนนั้นเนี่ยบิ๊กอาร์ตกระโดดลงไปแล้วใช่ไหมโอ้โหมันรู้สึก
คือถ้าผมลงไปเขาจะหาผมเวอร์อีกต่างหากนะครับเพราะว่านั่งนั่งอยู่ดีกว่าครับเพราะว่า
อ๋อ อ่าอ่าสำรวจก่อน
สำรวจแล้วก็คอยส่งให้ทางล่างนะครับ
ว่าจุดไหนที่เราจะต้องช่วยก่อน
ครับ เพราะก่อนที่เราลงไปเนี่ยเราถามอยู่ในหมู่บ้านแล้วว่าหมู่บ้านไหนที่เรือเข้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
รถเข้าไม่ได้เราก็จะเอาเฮลิคอปเตอร์เข้าไปครับ
อืมเห็นบอกว่าบอกลูกน้องเลยว่าตอนนั้นเนี่ยต้องทำไมนะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังยังไงนะคะพี่
ครับ ครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราเราจะไปด้วยกันนะครับเราจะไม่ทิ้งกันและจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนนะครับ
อ่า โอ้โหเพราะว่าเราจะไปอยู่ข้างหลังเองใช่ไหมฮะ
ครับ เพราะเราก้าวไปข้างหลังเอง
อ๋อ อ่ะนะแต่ว่าอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคงทราบดีนะคะว่าท่านพลโทปิยวัฒน์นาควานิชเอ๊ะนามสกุลนี้คุ้นๆนะพี่หมูท่านองคมนตรีหมูนั่นเองนะท่านพลเอกธีรชัยนาควานิช
ครับ
ความเรียงเรียงระดับพี่น้องให้ให้ให้ทราบนิดนึงพี่หมูท่านบิ๊กหมูเป็นคนโต
คน คนที่สองครับผม
คนที่สอง
ผมจะบอกว่าเป็นน้องชายคนเล็กผมก็ไม่ได้นะครับตัวใหญ่กว่าผมนะก็เลยต้องบอกเป็นพี่ผมก่อน
อ๋อนะ อ่าฮะคน
นะก็เป็นพี่อีทคนโต
อ่าพี่อีทที่เกษียณไปแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า ก็พลตรีหญิงนะฮะแล้วก็มาพี่หมูพลเอกธีรชัยแล้วก็มาผม
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องชายก็พลอูอยู่พลเก้านะครับ
พี่อู อ่าพลตรีวุฒิชัยนาควานิชผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า
ครับ ครับ ครับ
นี่เอ๊ะพูดได้ไหมคะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ครอบครัวเราเนี่ยก็คือนาควานิชเนี่ยโอ้โหขึ้นพีคเลยนะฮะคือทุกคนประสบความสำเร็จในการทำงานเพราะว่าทั้งท่านบิ๊กหมูเนี่ยท่านก็เป็นอดีตผทบแล้วนะวันนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นองคมนตรีแล้วก็มาแม่ทัพอาร์ตก็เป็นแม่ทัพภาคที่สี่แล้วก็ท่านพี่อู๋นะก็เป็นผบพลเก้า
ครับ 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 ครับ
พ่อแม่นี่คุณพ่อคุณแม่นี่แบบว่าปลาบปลื้มใจยังไงบ้างบอกกับลูกๆไงบ้างไหมคะเหลือ
ก็
ท่านยังอยู่ใช่ไหมคะ
คุณพ่อเสียไปแล้วนะฮะ
อ่าฮะเหลือคุณแม่
แม่ก็ปลาบปลื้มใจอยู่แล้วครับแต่ก็
ค่ะ
เราก็ได้ตระกูลก็คือได้พระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
มากนะครับเราก็ จะทำทำรักษาแผ่นดินให้ดีที่สุดนะครับทำอย่างเต็มที่นะครับรักษาแผ่นดินให้ดีที่สุดครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วท่านท่านบิ๊กหมูคะท่านพี่หมูของพี่เนี่ยได้ได้บอกอะไรไหมเวลาบอกว่าแนะนำน้องเรื่องการทำงานเรื่องโดยเฉพาะให้มาเป็นช่วยทำแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ยพี่หมูค่ะ
ครับพี่หมูก็บอกว่าให้ทำให้ดีที่สุดทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องอันไหนที่ไม่ถูกต้องไม่ต้องทำนะครับทำให้ถูกต้องใครผิด
อ่าฮะ อืม
ไม่ต้องไปสนใจนะครับแล้วผมก็คุยกับพี่หมูว่าถ้าผิดปลดไม่มีย้าย
อืม โอ
ถ้าย้ายมันก็ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอีกที่อื่นเดือดร้อนอีกเพราะถ้าผิดก็ปลดไปเลยนะครับ
้ โอ้โห โหงี้ก็เด็ดขาดทั้งคู่เลยทั้งบิ๊กหมูแล้วก็แม่ทัพอาร์ตนี่สไตล์แบบเดียวเดียวกันฮะบูบูใครบูกับกันฮะ
ครับ ก็ พี่หมูเขาน่าจะบู๊กว่านะเพราะว่าอยู่บ้านเขานอนเตียงบนผมนอนเตียงล่าง
อ่า อ๋อ
ผมต่ำกว่าเขาอยู่ข้างบนครับ
อ๋อ เด็กๆเขาแกล้งพี่ไหมฮะเด็กๆเนี่ย
อ๋อแกล้ง
หรือหรือว่าน้องแกล้งพี่
แกล้งผมไม่ทันแน่นอนครับผมตัวเล็กวิ่งเร็วกว่าอืมครับครับ
อ๋อ นะคะ อ่ะแต่ว่าอยากทราบเหตุผลว่าในครอบครัวนี้เป็นทหารกันหมดเกี่ยวกับที่คุณพ่อเป็นทหารด้วยไหมฮะ
ครับพ่อเป็นทหารด้วยฮะ
อ่าเป็นไอดอลของเรา
ครับพ่อเป็นทหารฮะ
ยังไงบ้างฮะที่ทำให้เราตัดสินใจมาเป็นทหารพอเกิดมาเห็นคุณพ่อเป็นทหารก็ประทับใจเลย
ท่านตาก็เป็นทหารครับ
อ่ะ ตั้งแต่นะ
พ่อเป็นทหารท่านตา
คุณตา ชื่อชื่ออะไรนะคะคุณตา
พลโทหม่อมเจ้าพิสิทธิ์ดิศกุลครับ
โอ้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยาวมาเลย
ครับ
แล้วแล้วพี่อาร์ตลูกลูกลูกเป็นทหารไหมฮะ
ไม่ได้เป็นครับ
อ๋อ
ครับ
เอาแล้วไม่อยากให้ลูกเป็นทหารบ้างเหรอคือให้อิสระเขา
ก็อิสระครับว่าแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกอะไรไปเรียนอะไรนะครับครับ
อ๋อนะคะแต่ไม่เป็นไรนะเรานาควานิชก็นะถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่สำคัญเลยนะ
ครับ สบายแล้วครับ ของแท้ต้องมีนอนหนูถือคบเพลิงนะ
ทำไมอ่ะเป็นโลโก้เหรอ
เพราะปิยวัฒน์นอนหนูกรันครับ
อ๋อ
อืมนี่ท่านของแท้นะฮะ
นะคะโอ้โห นะคะ
ท่านไม่ใช่ของแท้
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลามาทำงานเนี่ยสิ่งที่คิดไว้ในใจเสมอคืออะไรมาทำงานแม้ว่าภาคใต้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าอ่ะอันตรายอยู่ทุกหัวระแหงเลยอ่ะนะคะ
ครับ ครับ
คือเราลงมาเนี่ยคือบอกไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวฮะ
อ่า
ทุกที่มีความไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับเราอย่าประมาทเท่านั้นเองนะเรามี
ค่ะ ค่ะ
ศักยภาพเหนือกว่าหลายคนเพราะฉะนั้นต้องใช้ศักยภาพของตัวเองไปช่วยคนที่ศักยภาพน้อยกว่าเรา
ค่ะ อือฮึ
อย่างน้อยต้องดูคนใกล้ตัวคือกำลังพลน้องๆของเรา
ค่ะ
นะแล้วก็เอาสอนเขาแล้วก็ให้เขาไปดูแลชาวบ้านต่อนะครับครับ
อืมนะคะแต่ว่าอย่างแม่ทัพอาร์ตเนี่ยก็โตมาทำงานด้านการข่าวมาตลอดเนี่ย
ครับ
คือมันช่วยทำให้เราแบบว่าเป็นแม่ทัพที่เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ก็มีส่วนมากนะครับเพราะว่า
อ่า
ผมดูทำงานข่าวมานานก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็อนาคตต่อไปแล้วก็ที่สำคัญผมก็เป็นทหารราบมาเก่าแล้วก็อยู่รบพิเศษมาหกปีนะครับอยู่การข่าวมันเป็นสามสี่เหล่าอยู่ที่ผมผมก็ได้สามารถมองภาพได้หลายมิตินะฮะแล้วก็
อือฮึ ค่ะ อืม โอ้
ช่วงที่เป็นหน่วยข่าวก็ดูได้ดูแล้วว่าใครเป็นไงที่ไหนเมื่อไหร่เรารู้ครับ
อืมค่ะแล้วก็ในฐานะที่เป็นแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยจริงเราดูไม่ใช่ดูแค่คนที่ผ่านคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่ทัพภาคสี่ดูแต่ชายแดนภาคใต้แต่จริงภาคใต้ตอนบนก็ดูแลด้วยเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเห็นแม่ทัพอาร์ตก็เดินไปหลายสายไหนที่ที่ที่อันนึงที่ประทับใจมากเลยที่ไปที่ภูเก็ตอะที่มันมีเรื่องอะไรนะ
ครับ ฮะ ครับ
มาเฟียผู้มีอิทธิพลเนี่ยแม่ทัพอาร์ตสั่งว่ายังไงนะคะ
ฮะ ผมบอกแล้วว่าให้เจ้าที่ของรัฐไม่ต้องกลัวโจร
ค่ะ
นะโจรที่ต้องกลัวเรานะเพราะนั้นเราทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
และผมก็บอกกับหลายหลายคนไปแล้วในที่ประชุมก็ตามนะว่า ผมพยายามทำสิบสี่จังหวัดนะให้เหมือนกันไม่ใช่เพราะสามจังหวัดสี่อำเภอผมจะทำสิบสี่จังหวัดให้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ให้ความปลอดภัยให้ดูแลชีวิตทรัพย์สินของประชาชนให้ดีที่สุดนะฮะอิทธิพล
โอ้โห
อย่าให้เกิด ได้เวลาที่จะต้องพักแล้ว
โอ้โหนะฮะ
ครับนะ ครับ
ต่อยหนักไหมฮะ
ก็
บิ๊กอาร์ตเนี่ย
ไม่ผมไม่ผมเป็นคนนิสัยไม่ชอบรังแกคนมีทางสู้ครับ
อ๋อ เหรอคะแต่ว่าคือเขาบอกว่าคนตัวเล็กๆเนี่ยต้องเล็กพริกขี้หนูพริกขี้หนูยังไงบิ๊กอาร์ตเนี่ย
นะฮะ
ฮะ
ต้องลองไปทานดูนะครับ <laughs> ว่ามันอร่อยขนาดไหน
ทานอะไรนะซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยเนี่ยเหรอ
ครับเพราะพริกขี้หนูนี่มันหอมนะฮะ
อ่ะฮะ
หอมด้วยเผ็ดด้วยเล็กด้วยนะครับได้หมดทุกอย่าง
อ๋อ งั้นถ้าให้เปรียบท่านแม่ทัพอาร์ตก็เปรียบเป็นพริกขี้หนูได้ใช่ไหมฮะ
อย่าเลยครับเดี๋ยว
อ่าเปลี่ยนเป็นอะไรดี
คนก็ชอบทำกินกับน้ำส้มก๋วยเตี๋ยวบ่อย
อ๋อ
อย่าเลย
อ่ะแต่ว่าอยากรู้มากเลยว่าท่านแม่ทัพอาร์ตเนี่ยร้องเพลงเป็นไหม
นะ
เห็นอย่างนี้
ได้แต่เพลงชาตินะครับได้ร้องตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าเพลงธรรมดาผมว่า
อ่ะ อย่าอย่าอย่าผมรู้
ผม ร้องได้
ผม ผมรู้ว่าเพลงประกอบละครต้องได้แน่นอน
ก็นิดหน่อยนะครับ
อ่ะเพลงคู่ครองได้ไหมอ่ะนาคีอะไรเนี่ยละครโปรดเนี่ย
อย่าเลยครับ
อ่ะ
ผมร้องเดี๋ยวคนอื่นฟังไม่ได้
อ๋ออุ้ยแต่ว่าได้ข่าวว่าท่านแม่ทัพอาร์ตเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะใช้เวลาว่างบางส่วนเนี่ยในการดูละครด้วยใช่ไหมฮะยังไงอ่ะมันมัน
ใช่ ผม
relax หรือว่าไงอ่ะ
รีแลกซ์และชอบดูละครนะทำงานไปก็ดูไปขีดหนังสือแล้วก็อ่านมองละครมันมีความสุขอย่างหนึ่งแล้วดูดูละครแล้วก็ดูสิ่งที่สวยๆงามๆดูในวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้นี่เป็นเทคนิคการผ่อนคลายนะคะเพราะว่าท่านแม่ทัพนะต้องบอกนะคะคนที่เป็นแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยดูแลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามีเหตุการณ์ไม่สงบนะแล้วก็ต้องดูพื้นที่สิบสี่จังหวัดทั้งหมดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นภาระบนบ่านี่หนักเอาการนะเพราะฉะนั้นการที่จะเขาเรียกว่าดูแลตัวเองได้นอกจากการออกกำลังกายนี่นะคะนวดเลยนะคะเตะฟุตบอลแล้วนะคะก็ต้องรีแลกซ์ตัวเองด้วยนะคะอย่างที่ท่านแม่ทัพอาร์ตบอกนะโอ้โหวันนี้นะคะเราได้มารู้จักตัวตนของแม่ทัพอาร์ตบิ๊กอาร์ตลิตเติ้ลอาร์ตคนนี้มากขึ้นขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่สี่พลโทปิยวัฒน์
ครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
นาควานิชมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
ไปเตะบอลกันพี่
ไป
ไปนี่ช่วงนี้พักครึ่งมาเหงื่อ
โอ้โห
โซมเลยไปนะเหงื่อเพียบเลย
ต้องเล่น
นี่เดี๋ยวก่อนพี่
อันนั้นอะไรอะไรนะ
หอมพี่โอ้โหไม่มีกลิ่นเลยนะ ไปเดี๋ยวไปเตะบอลกันต่อพี่
ขนลุกเลย
ว้าย ค่ะและนั่นนะคะก็คือท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ Little Art หรือว่า Big Art ที่เราเรียกกันนะคะท่านก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะเรียกได้ว่าเรียบง่ายติดดินนะคะแล้วก็อารมณ์ดีเพราะฉะนั้นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งในฐานะที่เป็นนายทหารการข่าวนายทหารที่เคยทำงานรบพิเศษและก็เคยทำงานในพื้นที่ภาคใต้มายาวนานเพราะฉะนั้นเรารอดูและให้กำลังใจท่านในการแก้ไขปัญหาภาคใต้กันต่อไปค่ะนะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของรายการลับลวงพราง Exclusive นะคะก็หมดลงแล้วนะคะไว้พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าบ่ายโมงตรงนะคะหรือว่าถ้าใครที่พลาดชมนะคะก็ดูในแฟนเพจของลับลวงพราง Exclusive ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะปลคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ